สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูวิธีการวาดเป็นเหมือนกับเป็นรัศมีหรือว่าแสงส่องออกมาจาก ตรงกลางนะครับ ก็คือทำเป็นโลโก้หรือว่า ทำเป็นรูปรอยอะไร เราลองมาดูวิธีการทำนะครับ ก็คือเราจะใช้เครื่องมือ Blend Tool นะครับ ที่จะ ทำลักษณะนี้นะครับ แต่เราต้องสังเกตดูก่อนว่า Blend เนี่ยมันจะมีตรงนี้จะเสมอกัน ส่วนตรงนี้มันจะค่อยๆจากตัวเล็กแล้วก็เป็นตัวที่ยาวขึ้นแล้วก็เยื้องลงมานะครับ ทีนี้ผมจะเริ่มวาดจากตัวงานก่อนนะครับ ก็คือเป็นแบบเหลี่ยมลักษณะนี้ให้ดูเหมือนกับเป็นแสงที่ส่องออกนะครับ เราก็วาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ จากนั้นเราก็ convert to curve นะครับ แล้วก็เพิ่มจุด เราใช้เครื่องมือ shape tool แล้วก็บวกจุดเข้าไปนะครับ แต่ต้องให้บวกตรงช่วงนี้นะครับ เราก็มาจากฝั่งนี้นะครับ บวกมันจะขึ้นมาตรงกลางนะครับ ตรงนี้ก็ บวก บวกโหนดเขาจะขึ้นมาตรงกลางพอดีเป๊ะเลยนะครับ เดี๋ยวตัดนี้ก่อนไม่เกี่ยวข้อง แล้วเราก็จับที่ตรงกลางนี้แล้วยืดขึ้นไปนะครับ แล้วเรากด ตัว control ค้างไว้เนี่ยเขาจะรักษามุม คือรักษาตำแหน่งการเยื้องขึ้นไปนะครับ แล้วก็ลบสองอันนี้ทิ้งไป เราก็จะได้ลูกหัวลูกศรเหมือนกับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นตัวที่จะใช้ทำเป็นเหมือนตัวแสงนะครับ แล้วก็อันนี้เราเริ่มเริ่มจากอันนี้ก่อน แล้วเราก็ทำการ blend เข้าหา วัตถุนะ ก็คือเราจะทำเป็นตัววงกลมก่อนนะครับ เรา blend วัตถุสองชิ้นเข้าหากันนะครับ เราใช้เครื่องมือ blend แล้วลากนะมันจะ blend เสร็จแล้วเราต่อเนื่องเลยนะครับ หลังจากลากแล้วก็ มากดที่เป็น path property นะครับ แล้วก็ new path ให้เขาไปเกาะกับวงกลมนะมันจะเข้ามาเกาะกับวงกลม ทีนี้เราดูว่า มันอย่างเงี้ย มันจะต้องมีการปรับนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวหน้าเป็นสี จะได้เห็นนะครับ ว่าวิธีปรับยังไง ก็คือเราจะปรับ ตัวนี้เนี่ย เขาจะ ถ้าเป็น blend เนี่ยเขาจะ เกาะจุดที่ศูนย์กลางของวัตถุนะครับ ศูนย์กลางของวัตถุก็คือตรงนี้ มาเกาะกับเส้นวงกลมที่เรา ทำการเข้าไป เราเข้าไปนะครับ เราคลิกสองครั้งเราย้ายจุดหมุนมาไว้ที่เส้นที่ปลายของ ตัว ตัวที่เราแท่งที่เราทำขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวต้นกับตัวปลายเราต้องคลิกดีๆนะครับ แล้วก็จับขึ้นมาให้มันมา snap ที่ตรง ปลายของวัตถุเห็นไหมครับ มันก็จะมาเกาะที่ตรงนี้ ทีนี้เราก็ แค่ เลื่อนจับเลื่อนมาเห็นไหมครับ แล้วก็หมุนนะครับ คลิกสองครั้งแล้วหมุนนะเห็นไหมครับ เขาก็จะเริ่ม วิ่ง ไปตามแนวของเขานะครับ ทีนี้ จะเห็นว่ามันมีการ ใหญ่เล็กแล้วก็ใหญ่นะครับ เราก็มากดที่ตรงนี้ แล้วก็ rotate all object นะครับ มันก็จะได้ object ที่เสมอกันเท่าเท่ากัน นะครับ แล้วก็ หมุนไปอย่างนี้จนมันครบวงนะครับ แต่เราต้องทำให้ให้ center ของตัวนี้ดีๆหน่อยนะครับ ก็คือเรามาเลื่อน เลื่อนตรงนี้ให้มาอยู่ที่ตัว ตัวกลางของเส้นนะครับจากนั้นเราก็จะหมุนองศาเขาให้เป็น ตอนนี้มันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบจุดห้า ใช่ไหมครับหมุนเป็น เก้าสิบใช่ไหมครับมันจะตรงเป๊ะเลยแล้วตรงนี้เราก็ต้องเป็นศูนย์นะครับพอพอศูนย์กับตรงนี้ปุ๊บมันก็จะ ควบคุมให้เขาอ่ะ มีระยะห่างที่เท่ากันนี้เรามากดตัวเบนนะครับ แล้วก็เพิ่มสเต็ป เห็นไหมครับ มันจะเท่าเท่ากันหมด แล้วก็ได้ได้ศูนย์กับตั้งศูนย์กับตัว ของ วงกลมนี้พอดีนะครับ อ่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำแค่นี้เพื่อนสมาชิกก็จะได้แนวทางแล้วที่เราจะทำตัว วัตถุที่เป็นแสงลักษณะนี้ทีนี้ เรามาดูว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยเราทำแค่ครึ่งเดียวส่วนตัวนี้เราจะทำการให้มัน เลื่อนลงไปอีกนะครับเราก็มาทำการ แยกเป็นสองแยกเป็นสองส่วนนะครับเราเริ่มทำตรงนี้แล้วไหมเห็นไหมครับมันก็จะได้รัศมีช่วงบนนะครับ รัศมีช่วงบนแล้วก็ ไอ้ตัวนี้ตัวล่างเนี่ยเราก็ต้อง copy เข้ามาขึ้นมาอย่างตัวนี้เลยลากขึ้นมาแล้ว copy ขึ้นมาเซตหนึ่งก่อน แล้วก็เราจะทำแค่ข้างเดียวนะครับ แล้วก็จับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ตรงนี้เราเราสามารถจะพับพับองศาได้เหมือนพัดเลยนะครับเห็นไหมครับ ซึ่งซึ่งตัวนี้จะทำได้หลายลักษณะนะครับทีนี้แต่ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากตัวนี้ก่อน ก็คือตัวที่ต่อจากตัวนี้ใช่ไหมครับเราก็จะตัดออกสักสามตัวนะครับ ให้ให้มาสู่ตัวนี้แล้วก็มาใช้ตัวนี้แทนนะครับ เดี๋ยวผมยกทิ้งก่อน แล้วก็ดึงตัวนี้ลงมา เพื่อจะได้ เราทำการเบรกนะครับเบรกเบรกแล้วก็ ungroup ด้วย ungroup แล้วเราก็จะใช้ เราจะลบสองตัวนี้ออกนะครับ เราจะเริ่มจากตรงนี้นะครับ เราจับสองตัวนี้ไว้แล้วเรา copy ขึ้นมา copy ขึ้นมาหนึ่งเซตกดบวกนะครับกดบวกที่คีย์บอร์ดใช่ไหมมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ copy ขึ้นมาประมาณ อ่าเห็นไหมครับ แล้วเราก็ ใช้วงกลมวงเดิมเนี่ย เพื่อที่จะให้ขนาดเขาเข้าเท่ากันนะครับ เราก็เริ่มจากตรงนี้นะครับให้ให้มัน เลื่อนมาทีนี้เราก็ จับ เดี๋ยวผมจะ จับสองตัวนี้เบนเข้าหากันนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมีการแบบว่าปรับปรับแล้วนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะโร rotate เราต้องทำการให้มันเกาะกับเส้นก่อน ดึงอันนี้เกาะกับเส้นนะครับจับตรงนี้ไว้แล้วก็ผ่าน new path ชี้ไปที่วงกลมเขาก็จะมาเกาะที่ตัวเส้นนะครับ แล้วก็เลื่อนออกไป มันจะเป็นอย่างนี้นะ ทีนี้เราก็ทำทำยังไงก็ ทำให้เขา rotate นะครับ อ่าแล้วก็ rotate ก็ได้แล้วใช่ไหมครับทีนี้เราก็เลื่อนตรงนี้มามาที่ตำแหน่งของ ตัวนี้นะครับ ให้มันเท่าเท่ากับตัวตัวสีดำ เดี๋ยวเราจะลากตัวนี้ไปแล้วไป snap กับตัวนี้เห็นไหมครับแล้วก็คลิกสองครั้งแล้วก็ย้ายให้เขา มาประกบกันพอดี กับตัวนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับแล้วทีนี้เราก็จะทำตัวต่อไอ้ตัวเนี้ยที่ต่อออกไปเนี่ยเราเราลักษณะอย่างนี้นะครับ เราลดจำนวนลงเพื่อจะให้เขาพอดีพอดีนะครับ อ่าจากนั้นตัวนี้เนี่ยให้เรายืดขึ้นยืดยืดให้ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะเราก็จะจับสองโหนดไว้ การที่เราจับสองโหนดไม่ยืดยืดโดยตรงเนี่ยหัวมันจะหัวมันจะตรงตรงออกไปเป็นแนวดิ่งนะครับ แต่ตรงนี้เห็นไหมครับมันมันมันเสียเสียรูปแล้ว เราต้อง จับให้เขาเข้าที่นะมันก็จะ ไม่เสียรูปนะครับเพราะสาเหตุที่ต้องแยกเป็นสองชิ้นก็คือ ถ้าเราใช้ เดี๋ยวจะลดจำนวนดูอ่าถ้าเราถ้าเราใช้ไอ้ตัวนี้ แล้วเริ่มจากตัวนี้แล้วก็ วิ่งเยื้องมาเลยเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาว่าเหมือนลักษณะเมื่อกี้ก็คือมันจะเบี้ยวนะครับมันจะเบี้ยว แค่นี้เองเพื่อนสมัยที่เคยไล่ฝั่งนี้แล้วใช่ไหมครับเราก็ทำการคลิก แล้วก็ยก แล้วก็ให้มันสแลป แค่นี้ก็ได้แล้วครับสองข้าง แต่ต้องปรับให้ให้เท่าๆกันนะครับก็ตัวนี้อาจจะลบทิ้งไปถือว่าทำ ปรับให้เขา เข้าเข้าเข้ากันนะครับ เพราะตัวเหลืองยังติดยังติดเป็นอยู่ใช่ไหมครับเราก็ ลบตัวดำทิ้งไปก็ได้นะ ทีนี้เราก็มา ปรับ เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับคือเว้นเว้นระยะช่องไฟนั่นเอง อ่าตอนนี้มันดูว่ามันเข้ากันไหม ให้แสงดูสม่ำเสมอกันนั่นเอง นะครับแล้วก็ เปลี่ยนเป็นสีดำนะแล้วก็ ตัวนี้ก็ด้านด้านนี้โอเคก็มา copy ด้านนี้มาด้านนี้ แล้วก็ snap เห็นไหมครับมันก็จะเป็นลักษณะที่เขาลู่ลงมาเพราะฉะนั้นเวลาเราทำเนี่ยเราก็ต้องกะดูว่า ว่าเราต้องการลักษณะไหนแต่ผมจะทำให้ดูก่อนว่าถ้าสมมติว่าเราเริ่มต้นจากตัวแรกแล้วเรา ดึงยืดเขาจะเป็นผลจะเป็นยังไงนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับแล้วเราก็ จับตัวนี้เลื่อนเลื่อนมาที่ ที่ตำแหน่งตรงกลางนะครับเดี๋ยว ปรับปรับไปสเต็ปนี้ให้น้อยลง เหลือสักห้า ครับแล้วก็เริ่มต้นจากตัวนี้เลยสมมุติว่าที่ผมบอกว่าการที่ผมแยกชิ้นนี้กับชิ้นนี้ออกจากกันเนี่ยก็มีสาเหตุอย่างนี้ก็คือ ถ้าเรายืดตัวนี้ นะครับมันจะมันจะขึ้นกระจายหัวขึ้นไป ซึ่งไม่เหมือนกับตัวนี้ที่มันโค้งๆลงมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราก็ดู ดูแบบว่า ลักษณะการหมุนของมัน แล้วเราก็ปรับแต่งให้เขาเป็นไปตามที่ เราต้องการนะครับนี่ตัวเนี้ย ผมยืดออกไปแล้วลงมาทำเห็นไหมครับ มันจะหัวบานออกไปนะครับแต่ว่าถ้าถ้าใครคิดว่าอย่างนี้สวยก็เอาได้นะครับไม่เป็นไร อย่างนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้มันจะมีอีก ขั้นตอนหนึ่งก็คือการคุมนอกนะครับการคุมนอกนี่ก็จะเป็นลักษณะ คุมด้านนอกให้มันโค้งลักษณะนี้นี่ครับโค้งโค้งโค้งนะครับ เราก็เพียงแค่เริ่มต้นจากตัวตัวจุดตัวเส้นกันนะครับ เอาเอาตัวนี้ขึ้นมาสักตัวหนึ่ง นะครับผมจะแกะแกะออกมาก่อน เบรก ก็คือตัวตัวนี้ที่ผมบอกไว้ว่าเวลาเราวาดเนี่ยพยายามจะวาดให้มัน เก็บไว้แล้วก็ไปใช้ตัวที่อย่างเงี้ยเราก็จะมาเริ่มต้นจากตัวนี้ไม่ต้องมามาแกะนะครับทีนี้เราก็มาเริ่มจากการคุมนอกคุม คุมแนวนอกใช่ไหมครับเราก็ใช้วิธีนี้นะครับก็คือปรับ เส้นอันนี้ก่อนวงกลมที่เราต้องการนะครับ คือเส้นโค้งลักษณะที่เราต้องการแล้วเราก็ทำการ convert to curve นะครับแล้วก็ ลบลบสองโหลดนี้ออกนะครับ แยกแยก แยกแล้วก็ arrange แล้วก็ break แล้วเราจะเอาคู่นี้คู่เดียวนะครับทีนี้ไอการคุมนอกเนี่ยก็คือ หัวเนี่ยหัวที่โค้งอันนี้เราคุมไม่ได้เพราะว่ามันจะเป็นตามลักษณะ อ่ะเราคุมหัวนอกไม่ได้แล้วก็คลิกแล้วก็ย้ายจุดหมุนไปไว้ที่ตรงนี้เห็นไหมครับ ไว้ที่หัวของมันแทนที่เอาไว้ที่ปลายของมันตัวนี้ก็เหมือนกัน นะครับแล้วก็ทำการเบนสองชิ้นเข้าหากัน เบน นะครับ แล้วจากนั้นก็ตามไปเลยนะครับผ่านแล้วก็นิ้วผ่านแล้วชี้ไปที่วงกลม ชี้ไปที่วงนี้ที่เราวาดนะครับเห็นไหมครับมันจะเกาะขอบนอกให้เราเห็นเลย เวลาจับจับดีๆนะครับเพราะเราจะเลื่อน มันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับเราก็คุมองศาของขอบนอกได้แต่ขอบในนี้เราก็จะ คุมไม่ค่อยได้ไม่ได้เพราะว่า ก็คือได้เหมือนกันนะกรณีแบบว่าเส้นเล็กหรืออะไรเนี่ย ลักษณะนี้นะครับ อืมลักษณะนี้นะครับเราก็จะคุมคุมแนวนอกได้เพราะว่าไอตัว blend ที่ไปเกาะเส้นเนี่ยเขาอาศัย จุดศูนย์กลางการหมุนนะครับในการที่จะ ให้เขาวิ่งเข้าไปหาตัวที่ เส้นที่เกาะเนี่ยเห็นไหมมันจะเราจะควบคุมการเกาะได้นะครับ เรียกว่าคุมแนวนอกนั่นเอง ถ้าถ้าดูว่ามันเล็กใหญ่เล็กใหญ่เราต้องมา ปรับที่ตรงให้ Object วิ่งรอบนะ กด Blend to แล้วก็ กดตรงนี้นะครับ Rotate เพื่อให้แต่ละชิ้นมีขนาด ที่ไม่บิดเบี้ยวนะครับคือคือถ้าใหญ่ไปหาเล็กก็ใหญ่ไปหาเล็ก ไม่ใช่ว่าเล็กๆใหญ่ๆนะครับ พอเพื่อนสมาชิกรู้จักวิธีแล้วนะครับ ว่าจะควบคุมตำแหน่งของการเบนให้ให้เขาไปเกาะที่ที่ตรงไหนของตัววัตถุเราก็จะสามารถควบคุมการ โค้งของตัว รัศมีที่กระจายออกนะครับก็บ่อยครั้งที่แบบว่าเราอาจจะต้องใช้วิธีแยกเขาเป็นเซตๆเพื่อที่จะให้เราสามารถจะ คุมก็ได้นะครับ ลองลองออกแบบกันดูนะครับ แล้วก็ลองโพสต์มาให้ให้แบ่งกันดูบ้างนะครับ การทำกระจาย ตัวรัศมีด้วย CorelDRAW นะครับในในเครื่องมือ Blend นะครับ ก็จะ จบแค่นี้นะครับ แล้วใครมีปัญหาอะไรสงสัยจะสามารถสอบถามมาได้ที่คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ